สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ช่วงแรงๆครับผมหลังเลิกการเลิกงานครับพี่น้อง กับพาพี่น้องมาตอนของเขาแล้วครับผม เป็นการเอานกฝึกมานะครับเด้อช่วงแรงๆสิก็ได้ เป็นเจ้านักรบครับผมพี่น้อง นกฝึกครับผม ถูกความหวังหั่นแหละแต่ว่ากันยังบ่ได้เสยน้ำเขาจักเทื่ออยู่ เจ็ดบ่ปานใด อยู่บ้านนี่ว่ามันเทพพระเจ้า ครับผม นี่ครับสภาพไม้อะไรด้านหลังก็เป็นอ่างเก็บน้ำพานนะครับเด้อ ใส่ทุ่งหน้าหลังบ้านคนนี่แหละครับผม นี่ไว้ใส่ขึ้นนี่แหละ ลองเบิ่งเอ้าดูเลยครับผมบ่เสียเวลาพี่น้อง ใส่ขึ้นต้นบักท่านนี่ครับผมนี่ต้นบักท่านต้นค้อยแล้วก็ต้น อ่าต้นข้อครับผมอยู่ร่วมกันเบิดเลยพี่น้อง เอ้าแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือมันมาตัดมาอยู่ข้านี่ครับผมแอดแอดอยู่นี่ นี่จักสินกปลาจักสิทันบ่ไปรุ่นนี้พุ่นครับผม พุ่นละ บ้านห่างๆพุ่นละ เจ้านักรบขันโยนอยู่สามสี่ควมครับแล้วก็เรียกเลยครับผม เห็นนกป้าเมื่อจังใด เอา พอได้ลุ่นครับผมพี่น้อง คอนแรงๆหลังเลิกงานครับผม สิมันบ่มันเท่านั้นแหละ ภาพอาจสิย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง แล้วก็แล้วก็อยู่ใกล้คนจักหน่อยครับผมใกล้ทางผมมานั่งอยู่ข้างทางครับผมอาจสิมีเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถไถแล่นเรื่อยๆ อึ๊บ มันนกยังระบินเข้าไปบางอย่างนี่พี่น้อง นกยังบ่ระบินเข้าไปเด้อบางอย่างเด้อผมว่ามันบังตัวเฮือนห่างๆพอดีครับผมเห็นแต่แวมเข้าไป บ่ได้เห็นตอนบินมา ขันโยนแล้วครับบาดนี้พี่น้องเจ้านักรบ นกป่าเงียบกิ๊บครับผมบ่มีตัวใดขันจักตัวเลย นกป่าบินเข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง แง้มเข้าไปแล้วยามมาจากทางด้านขวาครับผม เอาเอา ที่ทางไหนบาดนี่ แง้มเข้าไปนึง มิดทั้งสองบาดนี่เข้าไปแล้ว โอ้ปาก เอาเรียกแล้ว โอ้เถียงอยู่ครับเถียงอยู่เถียงอยู่พี่น้อง สู้มีเสียงอยู่เด้อ แต่ยังบ่เห็นขยับตัวนะครับพี่น้อง เออมาแล้ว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 อยู่ซื้อพะเนียดทางด้านขวาครับผม ห่างประมาณสองเมตรกว่า ซื้อพะเนียดเลยพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เอาเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วขยับเข้าไปแล้ว เข้าปาก ฟังเสียงนกปลาแล้วครับผม ขยับเข้ามาเลยนะครับพี่น้องนกปลา ตำแหน่งอยู่ซื้อพะเนียดนั่นแหละมาทางด้านขวาครับผม เอาเจ้านักรบคู่ครับผม อื้อเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม แต้มแรกแหกหมันของเจ้านักรบมาแล้วอุ้ย เอาแบบด่วนๆเลย เรียบร้อย จัดแล้วครับผม อือหือ ไม้นี่บ่เคยเห็นไอ้ผิดหวังครับผมพี่น้อง เรียบร้อย เอ้ย ใช้เวลา ประมาณสามนาทีครับผม สองนาทีกว่าสามนาที หลังจากเขารวมต้นครับผมเรียบร้อยเลย อืม เอาเดี๋ยวว่าไปลงกันครับผม นั่นนะครับพี่น้องหูจองป้องนะครับผม นั่นต้นที่ใส่ครับผม เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เอา คือมิดจังสันบ่เห็นได้ยินเสียงคู่เสียงหยังนะครับเด้อเจ้า นักรบก็ได้เอาเดี๋ยวผมพาไปลงกันครับผม ไปครับพี่น้อง ยางครับ บาทนี้โอ้ยคือแตกเข้ามาหลายแถวบาทนี้นกเขา แม่นบัดนี้ หาโตครับผมบินเขาร่วม มาแต่ไสเนี่ย นี่นี่ตัวที่หกกำลังสิเขาครับผม ปึ๊บนี่ครับตัวที่หกเขาแล้ว ห่วย หกตัวเลยบาทนี้ พุ่นออกบัวไหมบัวไหม โอ้นั่นนะออกแล้วครับหนึ่งสอง ออกสองครับผม น่าจะเป็น นกสิเริ่มจับฝูงแล้วบ่คือจังไดครับผม คือโพดแท้นั่นออกแล้วสาม สามแล้วพี่น้องสี่ สี่ไปแล้วครับผม นี่ ไปแล้วสี่ไปไปไปแล้วไปขอไพ่พุ่น บ่จอด ไปไหมตัวที่หายเสร็จละไปไหม ไปไหมตัวที่หายเสร็จละ ฮะ พุ่น ยังเห็นออก นี่ครับผม หอนมองแล้วครับพี่น้อง ดิ้นแล้วปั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 วแล้ว เอา เดี๋ยวผมจะลงมาให้เบิ่งกันครับผมแป๊บนึงพี่น้อง เอาจังไดแล้วค่อยสิบ่ย้อนแสง สิบ่ย้อนแสง เอาสิบ่เอาท่านี่บ่ นะ ย้อนแสงจังหน่อยนะครับพี่น้อง เหลื่อมตาเนี่ย เออ แต้มแรกแหกหมานของเจ้านักรบครับผม นักรบพบรัก เรียบร้อย แต้มแรกมาแล้ว เนี่ยมาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เอ้ย ขออนุญาตย้ายมุมกล้องครับผม เอาสิค่อยสิบ่เหลื่อมตาพี่น้อง เนี่ย มาแล้วครับผม ก็เป็นตัวผู้อยู่หรอกครับพี่น้องฟังเพิ่นเขามาคู่สู่อยู่หรอกที่บ่มาเรียกมาสู่อยู่ ว่ามันนกผูนะครับผม ตัวนี้ โอ้ลายงามอยู่ตัวละ โอ้ผักข้ามากับบ่ได้มาบ่นี่ เอาเดี๋ยวปลดไม้เบิ่งน้ำกันครับผมเดี๋ยวเนาะ เรื่องผักข้ามาไปรถพุ่น แห้งนกไม้อยู่แห้งดินอยู่ เอาอดเอา ปกติเพิ่นก็บ่เป็นนกดิ้นแหล้วครับผมนกเจ้านักรบนี่เป็นนกคุ้นเลยล่ะนกนิ่งเลยล่ะนี่ครับผม นี่ฮะ เห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่ครับผมไล่สนับปีกก็ได้ เอางามอยู่ดอก งามอยู่ครับไล่นกตัวนี้ โคตรอยู่นี่เอาเดี๋ยวปลดออกมาให้เบิ่งนำกันครับผม แป๊บนึงพี่น้อง อืม แป๊บแป๊บแป๊บ ใช้เวลาบ่โดน เรียบร้อยเลยครับผมจบเกมเลยปิดเกมได้ นี่เจ้านักรบ ก็ต้องอาศัยแบบนี้เอาละครับผมพี่น้องเพราะว่า ในเมื่อแรงเลิกงานมากก็ได้เวลาสักได้ประมาณนี้แหละครับผมสามสิบนาทีละ <coughs> ได้ก็ได้บ่ได้ก็ จำเป็นครับผมซ้ำมาฝึกนกแหละครับ ฝึกนกฝึกหยังไป เพราะว่าวันหยุดก็สิได้เอานกต่อครับออกพี่น้อง ออกไปสร้างผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน แต่วันปกติจังซี่ก็ เป็นนกฝึกครับผมเป็นหน้าที่ของนกฝึกไป นี่ครับผม จะเลย แต้มแรกของเจ้านักรบครับผมพี่น้องนี่ครับผม นี่เจ้านักรบ เบิ่งไล่ปีกพี่น้องเบิ่งไล่ปีก เป็นไงครับผมคักบ่ งามอยู่เด้ผมว่า นี่ ไล่ปีกเพิ่น นี่ นกอ่างครับผมพี่น้อง อ่าง อ่างเก็บน้ำพันเหรอครับผม <laughs> เอ้ยยังดีนะพวกเขานี่ ตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดดอก เออ จัก เฮ็ดจังไดล่ะครับผมเพราะว่าเขาเจ้าก็ดังไฟอยู่หั่นตรงข้ามผมมันนั่งอยู่หั่นใกล้ๆหั่นจักโซหยังกันอยู่บ่ครับเว้ากันบ่เรื่องถึงถืออยู่รถผมก็เลยทั้งบ่ได้ยินทั้งหยังนำครับผมพี่น้อง แล้วก็ฟังนี่ก็เพิ่นก็ตัดไม้แอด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  ก็บ่ค่อยได้ยินปานใดครับผมพี่น้องก็สิพอคำวำคำวำ ก็เห็นอยู่จังหวะคู่จังหวะหยังอยู่ดอก นี่เอาจะเลยแต้มแดงเอาลองมาดูเป็นจังได คุณคุณคุณเอาเอาอยู่ตัวละเอาอยู่ตัวละพี่น้องจะสิเสื่องอย่างเดียวบัดนี้เอา เอา เอา นั่น มันนกแม่ติ โอ้อ่อนครับพี่น้องเก็บดากอ่อนๆ ชิดกันอยู่ครับผมตัวเก็บดากชิดเลยพี่น้องแต่ว่าอ่อน อาจสิเป็นตัวเมียบ่คือจังไดคือเขามาสู่อยู่นะ คือใด เอา กะ <coughs> แต้มแรกของเพิ่นนะครับมาแล้วครับผมแต้มแรกแหกหมานของเจ้านักรบครับผมจำชื่อไว้ดีนะครับพี่น้องเจ้านักรบเป็นนกที่อ่า ผมต่อได้เองกับมือครับผม ที่ตั้งชื่อว่าเจ้านักรบนี่ประวัติของเพิ่นก็คือตบผิดแล้วก็ตบผิดไปรอบแรกแล้วก็ใส่ขึ้นใหม่ครับผมกลับขึ้นมาเหยียบครับผมก็เลย ตั้งชื่อเพิ่นเจ้านักรบเพราะว่าเพิ่นเป็นทรงสไตล์ดุดันเนาะครับเนาะ เขามาเหยียบอีกเทื่อที่สองครับผมนี่ค่อยได้ตัวตัวเทื่อแรกตบผิดไป เพิ่นจังว่าเพิ่นดูดออกพอดีแล้วก็พะเนียดฟาดน้ำก้นครับผมเลยบ่ได้ <coughs> ก็เลยตั้งชื่อเพิ่นเป็นเจ้านักรบครับผม ก็เลี้ยงมาครบปีแล้วครับผมก็เลยออกฝึกเกิดมีแต้มแรกของเพิ่นครับผมฝากพี่น้องที่ตามผลงานเพิ่นเด้อครับเด้อบัดนี้สิเป็นจังไดครับผม สิพัฒนาการเป็นจังไดครับผมก็เป็นนกที่ว่าเป็นความหวังของผมตัวนึงครับผม คารมบ่หลายครับผมพี่น้องคารมบ่ค่อยหลายแต่ว่าเป็นนกอ่า คุ้นคนครับผมนิ่งก็เลยฮักเพิ่นแน่ <coughs> ตั้งแต่ได้มาก็หาบ่เคยหักจักเทื่อครับผมพี่น้องตัวนี้จนจนเป็นต่อแล้วไปจนออกฝึกครับผม <coughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็อากาศ หนาวครับผมแล้วก็เวลา จำกัดเหลือเกินครับพี่น้องก็ต้องทำใจเนี่ย ครับผมอาจจะบ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องแล้วเนาะครับเนาะ ก็อดเอาครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้ ก็ เราคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ